สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 17 พฤษภานะครับ 64 เวลาประมาณ 13 นาฬิกา 47 นาที ตอนนี้ผมลงเขาดอยลวกมา มาพ้อด่านตำรวจทางหลวงอีกคือเก่าอยู่ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมือง จังหวัดตากนะครับ มีการตั้งด่านตรวจจับความเร็ว เมื่อวันที่ 12 ผมก็ได้ลงไปถ่ายเทื่อนึงแล้ว ซึ่งประเด็นที่ผมลงไปตอนนั้นมันเป็นรถที่ตำรวจใช้อะ บ่ต่อภาษีนะครับ บ่มีป้ายแสดงภาษีอะ มื้อนี้เขาตั้งทุกมื้อก็ว่าได้เนาะ ผมมายามใดผมก็เห็นนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันนะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลงไปถ่าย บ่แน่ใจว่ารถสองคันนั้นยังอยู่บ่ ผมสิเก็บภาพให้ทีมงานนักรบด่านเถื่อนนะครับ ให้เพิ่นไปแจ้งความดำเนินคดี รถที่บ่ต่อภาษี เนี่ยครับ มียังอยู่ครับ บ่แน่ใจว่ามีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับหรือเปล่า แม่ท้อนะครับ ตำบลแม่ท้อ ด่านตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงตำบลแม่ท้ออะครับ ลงเขาดอยลวกมาจากแม่สอด จังหวัดตากนะครับ หมายเลข ถนนหมายเลข 12 เนี่ย ผมสิลงไปถ่ายนะ ผมสิใช้เวลาบ่โดนนะครับ ผมสิเอาเนื้อๆ สิบ่สอบถามหยังดอก มื้อนี้สิลงไปถ่าย เพราะว่ามื้อนั้นผมได้บอกแล้วว่าให้จับให้แน่รถที่บ่ต่อภาษีนะ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เอาสดๆ เลย เอาสั้นๆ นะครับมื้อนี้ เนี่ยรถ 5109 นะครับ รถเก๋ง นี่การตรวจจับประชาชนนะครับ ตั้งกล้อง เมื่อกี้ผมบ่ได้ถ่ายเอา ห่างออกจากด่านไปนี่ประมาณจัก 500 เมตรนะครับ มีกล้องตั้งอยู่นะ ไม่แน่ใจมีการปรับอยู่ตรงนี้บ่ ครับ รถคันนี้นะ บ่มีป้ายภาษีนะครับ บ่มีนะครับ พี่ คันนี้ยังไม่ได้ต่อภาษีเลยเหรอ ฮะ
ไปหาข้อมูลที่ ตล.
เอ้า มันรถคันนี้ใช้อยู่ตรงนี้ ผมก็ต้องถามตรงนี้ดิ ใช่ไหม พี่โดนความเร็วเหรอ
ใช่
เอ้ย เขาปรับตรงนี้ไหม
ไม่สั่ง
ฮะ ใบสั่งใช่ไหม พี่ใครเป็นหัวหน้าด่านวะ พี่เหรอ พี่หมวด พี่หมวดเหรอ
คนไหนครับเนี่ย
เนี่ย นี่ พี่ รถพี่ไม่เสียภาษีอ่ะ พี่มาตั้งจับประชาชนอย่างเงี้ยพี่ มันยังไงอ่ะ นะ ฝากทีมงานด้วยนะครับ ตั้งแทบทุกวันนะครับ และตรงนี้รู้สึกว่ามันจะทับซ้อนกับด่านภาค 6 นะครับ ห่างออกไปประมาณสัก 2 กิโลได้ไหมพี่ ด่านภาค 6 ตรงเนี้ย
น่าจะใกล้เคียงเลย
เออ 2 กิโลนะ พี่มาจากไหน แม่สอดอ่ะ
มาแม่สอด
อ๋อ จริงๆ แล้วใบสั่งความเร็วออกแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องอะครับ
ได้
พี่ ผมขอถ่ายได้ไหม ขออนุญาตได้ไหม ฮะ ขอบคุณมากพี่ ยังไงฮะ ติดผิดข้างหรือไง ฮะ อะไรฮะ ยังไงพี่ พูดได้ พูดได้ ฮะ อะไรครับ ผมไม่รู้ ผมไม่เข้าใจพี่อะ
ผมมาประจำไม่เข้าใจครับ
ฮะ
ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
พี่ขอดูวอพี่หน่อยดิ ฮะ
ผมทำงานอยู่
ใช่ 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 ผมขอดูนิดนึง ผมไม่รบกวน
ผมทำงาน
เนาะ <laughs> นี่นะครับ ผมจะถ่ายเพื่อเก็บหลักฐานครั้งนี้นะครับ นี่นะ ผมจะรบกวนให้ทีมงานนักรบด่านเถื่อนแจ้งความให้ผมทีนะ เนี่ยเป็นด่านของตำรวจทางหลวงแม่ท้อนะครับ นะ ตั้งด่านตรวจจับประชาชน แต่ตัวเองใช้รถไม่ถูกกฎหมายนะครับ มันมีอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถกระบะนาวาร่านะครับ ผมมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับมันแดดแรง นี่นะ รถลงเขามานะครับ เป็นป้อมทางหลวงแม่ท้อนะครับ นะไม่รู้ตรวจจับรถ ประเภทไหนมั่ง มีการออกใบสั่งเขียนมือครับ ออกใบสั่งเขียนมือนะครับตรวจจับความเร็วนะครับ รถคันข้างในรู้สึกว่าไม่มีป้ายภาษีเหมือนกันนะฮะ พี่ป้ายภาษีไปไหนพี่11 กุมภา 6อะไรเนี่ย ผมเก็บข้อมูลแค่นี้พอนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากทีมงาน นักรบด่านเถื่อนด้วยครับ ผมต้องการให้แจ้งความ ดำเนินคดี กับตำรวจทางหลวงชุดนี้ครับ ผมถ่ายวอให้ด้วยแล้วก็ ถ่ายรถคัน5109ที่ไม่ติดแผ่นป้ายแสดงภาษีนะครับ แล้ว มันมีนาวาร่าอีกคันหนึ่งที่ ผมลงคลิปไปเมื่อวันที่12นะครับ ไม่ติด ไม่มีป้ายแสดงภาษีเหมือนกัน นะ ด่านตรงเนี้ยมันจะทับซ้อนกับด่านภาค6นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปถึงตรงด่านภาค6นะครับ ด่านตรงนั้นเป็นด่านถาวรนะ แล้วบนเขาเนี่ยทางที่จะไปแม่สอดเนี่ยครับ ระยะทาง70 กิโลครับ มีทั้งหมดอยู่เดี๋ยวนะผมจะนับให้ดู หนึ่งถ้านับจากเริ่มจากด่านภาค6ก็1ด่านภาค6 2ด่านทางหลวงตรงนี้3 ด่านแม่ละเมาอะครับแม่ละเมาแต่เขาตั้งไว้แต่ผมไม่เคยเห็นตำรวจมาเรียกตรวจนะครับ ตั้งไว้อุปกรณ์ตั้งไว้เฉย แล้วก็เถิบไปนู่นไปทางแม่สอดอีก ก็จะเป็นด่านความมั่นคง ชื่อด่านห้วยยาอุ ห้วยยาอุแล้วก็ด่านสุดท้ายตอนลงเขาก่อนจะถึงแม่สอดนะครับจะเป็นด่านห้วยหินฝน ด่านสองด่านนี้จะเป็นด่าน ที่เขาตั้งแบบ บูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ จะมีทั้งทหาร มีทั้ง ฝ่ายปกครองแล้วก็มีทั้งศุลกากรอะไรต่างๆนะครับที่ตั้งอยู่ อันนั้นคือด่านถาวร ด่านความมั่นคง เดี๋ยวห่างออกไปนี่ประมาณสัก ไม่น่าถึง2 กิโลอะครับหรือประมาณ2 กิโลอะผมให้2 กิโลแหละ จะเป็นด่านของภาค6ด่านภูธรภาค6อะครับ ตรงนี้เขาจะตั้งบูรณาการกับน่าจะเป็น ตำรวจตชด.อะครับผมเห็นมีตชด.มาร่วมด้วย นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปถึงด่านตรงนี้แล้วผม จะหยุดการไลฟ์สด ครับจะให้เห็นว่ามันอยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวเอง นะ พื้นที่บนเขานะครับพื้นที่บนเขาที่ กรมการขนส่งจังหวัดตากประกาศเป็น พื้นที่ควบคุมนะครับพื้นที่ควบคุมความเร็วพิเศษ ตรงดอยลวก เพราะตรงนี้มันจะมีอุบัติเหตุบ่อย เขาจะกำหนดควบคุมตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่60ถึง70นะครับขาลงเขามา ให้รถบรรทุกวิ่งได้ไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะครับ ผมเคยโดนจับมาแล้วตรงนั้นสองที คือเขาจะตรวจจับจากสัญญาณ GPS ของกรมการขนส่งที่ติดตั้งอยู่กับตัวรถนี่นะครับ มันจะตรวจจับจากสัญญาณตัวนี้ แล้วทีนี้พอหลุดจากเขตพื้นที่ตรงควบคุมพิเศษของขนส่งแล้ว เถิบมาอีกหน่อยนึงเนี่ยประมาณ 2-3 กิโลเนี่ย หรือไม่ถึง 2-3 กิโล ตอนนี้กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ กิโลเมตรที่75ผมวิ่งมาเมื่อกี้ก็ประมาณ กิโลหนึ่งก็ประมาณ3 กิโลอ่ะ3 กิโลก็จะเป็นด่านตำรวจทางหลวงแม่ท้อนี้จับความเร็วเหมือนกันตั้งกล้อง ออกใบสั่งเขียนมือ ตรวจจับ ด้วยเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ออกใบสั่งแบบเขียนมือ นะเมื่อกี้ผมขออนุญาตถ่ายใบสั่งพี่คนเมื่อกี้ไว้อยู่ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเขต รับผิดชอบของสภ.แม่ท้อนะครับแม่ท้อนี่น่าเป็นตำบลนะ ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ เนี่ยอีกหน่อยนึงก็เป็นด่านของภูธรภาค 6นะครับ แต่ตรงนี้เขาจะตรวจ พวก อาชญากรรมพวกอะไรพวกนั้นนะครับเขาไม่ได้ตรวจ จราจร ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับพี่วรรณาพี่จิตตินะผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แดดจ้ามาก เนี่ยครับข้างหน้าผมมันเป็นด่านภาค 6นะครับ เนี่ยห่างกันแค่ไม่กี่กิโลอะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นด่านถาวรนะครับ ชุดเขียวๆเนี่ยน่าจะเป็นตชด.หรือเปล่าไม่รู้นะใช่ไหม นั่นเป็นตชด.ครับ ไม่แน่ใจนะ ตำรวจตชด.ชุดเขาเป็นไงอ่ะ ในด่านทางหลวงเมื่อกี้ ป้ายหัวหน้าด่าน จะเป็นยศร้อยตำรวจเอกนะครับแต่ว่า คนที่อยู่ในด่านที่เป็นหัวหน้าเสื้อกั๊กที่เขาเขียนว่าหัวหน้าด่านอะไรเนี่ย ยศแค่ร้อยตำรวจโทนะครับก็แสดงว่าป้ายไม่ตรงกับผู้ควบคุมจริงๆนะครับ ผมให้เห็นภาพแค่นี้พอเนาะ เก็บภาพให้ทีมนักรบด่านเถื่อนนะครับ รบกวนให้แจ้งความให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผม จะไปเป็นพยานให้ก็ได้ ผมขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ